โอ้โห ปลาช่อนป๊อกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนนะครับผมโอ้ค่อนข้างเละครับ ลำบากนิดนึงนะครับมัน รกครับ กับกบยางแก้คันนะครับ สีดำครับ เป็นปลาช่อนป๊อกนะครับโอ้โหตัวนี้ติดคางเลยครับน่าจะเข้ามาโฉบแล้วโดนติดใต้คางนะครับเนี่ยไม่โอ้ อ๋อเข้าปากครับแต่ทะลุออกคาง เป็นปลาช่อนนะครับตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับแต่ก็ ตัวนี้เอาไว้ก่อนครับขอไปทำอาหารแล้วกัน <laughs> อยากกินปลานะครับ <laughs> ก็เก็บไว้ได้นะครับตัวไม่ผอมนะครับ สุดยอดมากครับกบยางแก้คันสีดำครับ สภาพหมายก็จะเป็นน้ำแห้งนะครับผมน้ำแห้งแล้วก็ จะมีพวกหญ้าเน่านะครับหญ้าเน่าลอยๆนะครับผมใช้กบยางตัวเนี้ยตีเนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามันสามารถผ่านหญ้ามาได้นะครับผม โอเคฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันสีดำครับ สุดยอดมากครับ